บทที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ซื่อกวนหลิน เสี่ยวซานรู้โดยธรรมชาติว่าเขาเป็นเป้าหมายของความสนใจของผู้ชมในขณะนี้แต่เขาได้มุ่งความสนใจไปที่คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามของเขาแล้ว เมื่อเห็นคู่ต่อสู้คนนี้รูม่านตาของเสี่ยวซานหดเล็กลงเล็กน้อยเขาเป็นคนรู้จักจริงๆการเปลี่ยนมังกรวายุที่เขารวมเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของอินทรียักษ์ปีกทองมาจากไหนได้มาจากกระแสน้ำวนหยินและอย่างทำลายมังกรวายุอย่างรุนแรงในเวลานั้นมังกรวายุยังมีเพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นผู้เล่นหญิงจากเผ่าฟีนิกซ์อมตะ ในตอนท้ายของการแข่งขันผู้เล่นหญิงได้ข่มขู่เขาและไม่กงจืออย่างขมขื่นแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าในการแข่งขันเดี่ยวรอบ สิบหก อันดับแรกในเกมแรกของรอบสุดท้ายนี้เขาได้พบกับคู่ต่อสู้คนนี้จริงๆเมื่อก่อนจับฉลากเสี่ยวซานไม่ได้สนใจผู้เล่นคนอื่นมากนักเมื่อเขาพบว่าคนนี้เป็นคู่ต่อสู้ของเขาอยู่แล้ว เจอกันอีกแล้วนะแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันหลายร้อยเมตรแต่เสียงของอีกฝ่ายก็ยังชัดเจน เสี่ยวซานยิ้มอย่างเฉยชาใช่เราพบกันอีกครั้งแต่จุดจบจะไม่เปลี่ยนแปลง ผู้เล่นหญิงของเผ่าฟีนิกซ์อมตะกล่าวอย่างเย็นชาข้าหวังว่าความแข็งแกร่งของเจ้าแข็งแกร่งกว่าปากของเจ้า ในขณะที่เธอพูด เธอยกมือขึ้นและกดลงบนหน้าผากของเธอ วินาทีถัดมาเส้นสีทองสามเส้นเกิดขึ้นจากกึ่งกลางคิ้วเมื่อมองขึ้นไปพุ่งเข้าหาเส้นผมผมสีแดงดั้งเดิมกลายเป็นชั้นทองในทันทีราวกับเปลวไฟสีแดงทองที่กำลังแผดเผา ในเวลาเดียวกันดวงตาของมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทองและกระแสลมที่ร้อนแรงก็พุ่งออกมาทันที เมื่อเขาเห็นลวดลายสีทองในตาของเสี่ยวซานก็เคร่งขรึมเขาเข้าใจมันน่าจะคล้ายกับความสามารถของมงกุฎทองคำของนกยูงของเมฆกงจือ ในบรรดาเผ่าอสูรนกยูงมงกุฎทองคำของนกยูงหมายถึงอะไรมันแสดงถึงคุณสมบัติที่จะสืบทอดราชาอสูรนกยูงในอนาคตและยังเป็นการแสดงออกถึงเลือดของมันเองอย่างแข็งแกร่ง จากนั้นสถานการณ์จะคล้ายกันโดยธรรมชาติเมื่อมันปรากฏในกลุ่มนกฟีนิกซ์อมตะนอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงในร่างกายนี้เห็นได้ชัดว่าเกินจริงมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของเมฆกงจือซึ่งหมายความว่าความแข็งแกร่งของสายเลือดนี้น่าจะอยู่ที่ด้านบนสุดของตระกูลฟีนิกซ์เพลิงอมตะ เสี่ยวซานโชคดีเล็กน้อยเมื่อต้องเผชิญกับการรวมกันของลมและไฟเขาเลือกที่จะใช้การเสียสละของตัวเองเพื่อโจมตีมังกรวายุทันที สิ่งที่เสี่ยวซานไม่รู้ก็คือคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้นำรุ่นน้องในนกฟีนิกซ์เพลิงอมตะเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้ดำรงอยู่ซึ่งเดิมถูกวางตำแหน่งเป็นผู้สืบทอดชื่อคือซื่อกวนหลิน ความสามารถในการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สืบทอดโดยปริยายนั้นเป็นระดับที่จะเข้าเป็นจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จะเห็นได้ว่าพรสวรรค์นี้มีความโดดเด่นมากเพียงใด สิ่งมีชีวิตเช่นนี้ได้รับการหล่อเลี้ยงในเผ่าด้วยทรัพยากรที่ดีที่สุดและให้การสนับสนุนที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามแม้ว่าซื่อกวนหลินจะแสดงความสามารถที่โดดเด่นตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแต่เธอก็แสดงบุคลิกที่ดื้อรั้นที่แข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ลักษณะของมันเป็นสัดส่วนกับความสามารถของตัวเอง ด้วยเหตุผลที่ว่าในอนาคตคู่สมรสจะต้องเป็นเชื้อชาติเดียวกันเพื่อรับรองความบริสุทธิ์ของเลือดของตนเองและความแข็งแกร่งของลูกหลานมันถูกสืบทอดมาในฐานะสายเลือดโดยตรงของจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์เพลิงอมตะและสายเลือดนั้นอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มันไม่ใช่ระหว่างเดินทางก็เจอผู้เล่นมังกรวายุในไม่ช้ามังกรวายุและนกฟีนิกซ์ก็ตกหลุมรักกัน ว่ากันว่ามังกรและนกฟีนิกซ์พวกมันล้วนเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังอำนาจมหาศาลและล้วนมียีนอันทรงพลังไม่ว่าใครจะสืบทอดพรสวรรค์ของลูกหลานในอนาคตก็ตามก็คงจะดี แต่ปัญหาคือซื่อกวนหลินไม่ใช่นกฟีนิกซ์อมตะธรรมดาเธอถูกกำหนดให้เป็นผู้สืบทอดต่อจากจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่รุ่นต่อไปคู่ครองเป็นเผ่าอื่นได้อย่างไร นอกจากนี้เผ่ามังกรวายุไม่ใช่การดำรงอยู่ที่ทรงพลังโดยเฉพาะในหมู่เผ่ามังกรหากถูกแทนที่ด้วยเผ่ามังกรเพลิงมันอาจจะง่ายกว่าที่จะยอมรับเชื้อสายฟีนิกซ์อมตะ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดความโกลาหลขึ้นในราชสำนักซึ่งเกือบจะทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างตระกูลมังกรและตระกูลฟีนิกซ์ แต่ซื่อกวนหลินคนนี้มีบุคลิกที่แข็งแกร่งมากและเธอจะเป็นทายาทไม่ได้ถ้าเธอไม่แข็งแกร่งเป็นเพราะเขารู้จักผู้เล่นมังกรวายุและด้วยเหตุนี้เขาจึงยอมสละสิทธิ์ในการรับมรดก ดังนั้นเธอจึงถูกลงโทษอย่างรุนแรงโดยกลุ่มนกฟินิกซ์อมตะไม่เพียงแต่ลิดรอนสิทธิ์ในการรับมรดกเท่านั้น แต่ยังถูกไล่ออกจากสายเลือดฟีนิกซ์อมตะและเลือกทายาทอีกคนหนึ่งที่มีลวดลายฟีนิกซ์สีทองเป็นผู้สืบทอด ในแง่นี้ซื่อกวนหลินไม่พอใจอย่างมากในความเห็นของเธอผู้ชายที่สืบทอดตำแหน่งต่อจากเธอนั้นได้กว่าเธอในแง่ของความสามารถและความแข็งแกร่งและเช่นเดียวกันกับการเติบโตในอนาคตทำให้เขาสามารถแทนที่เธอได้แต่ได้มีการเลือกแล้วและไม่สามารถเสียใจได้ตามธรรมชาติ หลังจากออกจากกลุ่มนกฟีนิกซ์เพลิงอมตะแล้วมันก็รับรู้ถึงปัญหาได้อย่างรวดเร็วหากปราศจากการสนับสนุนจากเผ่าพันธุ์ทรัพยากรการฝึกฝนทั้งหมดก็ไม่ได้รับการสนับสนุนและผู้เล่นมังกรวายุก็ถูกตัดขาดจากทรัพยากรเช่นกันเพราะมันเกือบจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างมังกรกับฟีนิกซ์ มังกรและนกฟีนิกซ์คู่นี้กลายเป็นคนยากไร้ชั่วขณะหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งซื่อกวนหลินที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับทรัพยากรที่ดีที่สุดของเผ่าฟีนิกซ์เพลิงอมตะตั้งแต่วัยเด็กจู่ๆก็ตัดทรัพยากรทิ้งไปและสิ่งแรกที่ส่งผลต่อมันคือความเร็วของการฝึกฝน ในขั้นต้นตามความเร็วดั้งเดิมของความก้าวหน้าในการฝึกฝนมันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะไปถึงระดับพระเจ้าเมื่อสองหรือสามปีก่อน แต่จนถึงขณะนี้ยังทำไม่ได้แม้จะดื้อรั้นเพียงใดก็ยังรู้ดีว่าการก้าวข้ามความทุกข์ยากนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งเผ่าพันธุ์แข็งแกร่งเท่าไรภัยพิบัติสายฟ้าก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้นซึ่งหากไม่ดีก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ ดังนั้นมันและแฟนหนุ่มมังกรวายุจึงเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยกันอย่างแรกเลยเนื่องจากการแข่งขันสองครั้งการผสมผสานระหว่างมังกรและฟีนิกซ์ของพวกมันจึงมีข้อดีมากมายยิ่งกว่านั้นผู้แข่งขันที่เป็นทายาทต่อจากเธอก็เข้ามาด้วย มันจะใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อพิสูจน์ให้กลุ่มฟีนิกซ์เห็นว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทายาทและต้องการได้รับมรดกคืนเชื่อว่าตราบใดที่สามารถคว้าแชมป์ได้เผ่าฟีนิกซ์เพลิงอมตะจะไม่นั่งดูเฉยๆจักรพรรดิอสูรตนอื่นรวมอยู่ด้วยไม่ว่าพวกเขาจะไม่พอใจกับพฤติกรรมก่อนหน้านี้แค่ไหนก็ตาม ในเวลาเดียวกันในกรณีของเกมคู่หากพวกเขาสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ดีในเกมคู่มันก็เพียงพอแล้วที่จะโน้มน้าวเผ่าว่าความสามารถของผู้เล่นมังกรวายุก็เพียงพอที่จะเป็นบุตรเขยของพวกเขา อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆย้อนกลับเมื่อพวกเขาตัดสินใจผู้เล่นมังกรวายุถึงกับละทิ้งการแข่งขันรายบุคคลเพื่อมุ่งความสนใจไปที่การแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขาในการแข่งขันประเภทคู่แต่เขาได้พบกับเสี่ยวซานและไม่กงจือรวมกัน ไม่ได้ใช้การหมุนด้วยไฟและความร้อนและซื่อกวนหลินกำลังคิดที่จะซ่อนความแข็งแกร่งของเธอเมื่อเธอใช้มันในรอบชิงชนะเลิศ เธอถูกโจมตีโดยเสี่ยวซานด้วยความร่วมมือของพลังอวกาศอันทรงพลังของเมกงจือวัฏจักรลมและไฟถูกทำลายอย่างกระทันหันและผู้เล่นมังกรวายุได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เพื่อช่วยชีวิตมังกรวายุซื่อกวนหลินต้องประนีประนอมกับเสี่ยวซานและไม่กงจื่อและแพ้เกมในลักษณะที่น่าอายอย่างยิ่งเป็นผลให้เขาล้มเหลวในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันประเภทคู่ พูดได้เลยว่าซื่อกวนหลินเกลียดเสี่ยวซานและไม่กงจืออย่างมากตอนนั้นยังปล่อยคำหยาบก่อนจะเจอกันในการแข่งรายบุคคล เมื่อจับฉลากวันนี้เห็นเสี่ยวซานและไม่กงจือสวดภาวนาในใจอย่างเงียบๆว่าเขาต้องพบกับหนึ่งในนั้นแน่นอนว่ามันดึงเสี่ยวซานเข้ามาโดยตรงและด้วยเหตุนี้โอกาสในการแก้แค้นจึงมาถึง ในแง่ของความแข็งแกร่งในฐานะทายาทของจักรพรรดิอสูรอมตะซื่อกวนหลินเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดที่ต่ำกว่าระดับพระเจ้าของเผ่าฟีนิกซ์ ความแข็งแกร่งของมันแข็งแกร่งกว่าผู้เล่นมังกรวายุคนนั้นจริงๆในตอนแรกเสี่ยวซานยังนึกจินตนาการถึงรูปลักษณ์ของผู้เล่นมังกรวายุและด้วยความช่วยเหลือจากลมของฝ่ายตรงข้ามเพื่อช่วยไฟนี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง